ในตลาดเขาเจ้าเปิดมื้อใดแน่
มื้อนี้จ้า มื้อนี้
เขาจื่อได้แม่ ไปจังซี่แล้วเนาะ มันมีทางบ่อนไฟใหญ่ๆ แล้ว
เปิด ฮะ เปิดฟังนี่ล่ะ สวยจังหน่อยนี่ล่ะ มีทางเดียว
ผู้เดียวกินข้าว
ขายเครื่องหลายคือวันอาทิตย์บ่
เนี่ย เปิดวันอังคารกับวันพุธ 2 วัน
แล้วเฮามาแวะซื้อเครื่องอยู่นี่ ถืกได้นี่ เครื่องถืกบ่เจ๊ เครื่องถืกบ่ เครื่องถืกบ่
ถืก ถืก สิไปซื้ออีหยังเนี่ย
บ่ สิไปโลตัส พาไปเที่ยวก่อน แล้วก็กลับมาแวะนี่
เออ เอาเบอร์โทรไว้ก็ได้ ต้นเนี่ย ให้ไปฮับเนี่ย ตอนนี้นะ
เออ
บ่ยาก บ่ได้เอาแพง มาตอนใดน่ะสำบายเนี่ย เอาเบอร์โทรแม่ไว้ลูก จ้ะ อันนั่นก็ได้ ไอ้ที่ว่าเขาขายอันเครื่องรถยนต์ของน้ำมันลูกสาวเฮาเนี่ย ให้เราโทรให้ก็ได้ โทรได้ เพราะว่าเราแท้งลูก เราล้ม เรามีท้อง เออ ใส่ให้โทรให้ก็ได้ แต่ว่าเบอร์ไทยนะลูก
เบอร์
เนี่ย
เรายากรถแล้ว